ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็ พามาดูรั้วไฟฟ้าล้อมวัวนะครับ พอดีก็ได้เครื่องมาใหม่นะครับ นี่นะครับก็เอาเก็บไว้ ตรงคอกวัวนะครับ ก็โดน หมานะครับ มันแทะหมดแล้วนะครับนี่นะครับ ตรงสายดินก็โดนนะครับ ตรงปุ่มกดก็โดนนะครับ หมามันแทะเล่นนะครับ มันไปนอนตรงนั้นพอดีนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะต่อจาก ไฟบ้านนะครับ นี่นะครับ ตัวสีดำก็ลงเป็นสายดินนะครับ ส่วนสายสีแดงก็เป็นสายรั้วนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ใช้เป็นยางในรองนะครับ เพื่อไม่ให้สายมัน ไฟมันลงดินนะครับ ไอ้ส่วนเชือกนี่นะครับ เชือกนี้ก็ หลอกวัวนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเส้นเชือกนะครับ หลอกให้มัน คิดว่าเป็น รั้วไฟฟ้านะครับ จะพาเดินไปดูตรงฉนวนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆตรง ที่เป็นต่อกับรั้วนะครับ ผมเอาเป็นท่อ PVC นะครับ มาเจาะ2รูนะครับ แล้วก็ร้อย สายลวดนะครับ ข้างหนึ่งแล้วก็ ผูกไว้กับหลักข้างหนึ่งนะครับนี่นะครับ หลักก็ใช้เป็นหลักเดิมนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำดีเท่าไหร่นะครับ ก็ ทำไว้ชั่วคราวนะครับ นี่นะครับวัวก็ จะยืนกินนิ่งเลยนะครับ นี่นะครับดูตัวโน้นอีกตัวนะครับ นี่นะครับก็ให้กินหญ้า แพงโกล่านะครับ นี่นะครับ มันก็กินได้ประมาณ 4-5 วันนะครับพอดีผมติดโควิดนะครับ ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็ เลยต้องปล่อยวัวมาแทะเล็มนะครับ ไอ้ตรงเขียวๆตรงนั้นนะครับ ผมล้อมไปไม่ถึงนะครับ เขียวๆนั่นก็เป็นหญ้าแพงโกล่าแปลงเดียวกันนี่นะครับ ที่วัวยังไม่ได้กินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ๋อลืมไปนะครับเดี๋ยวพาไปดูตรง ที่เป็น มุมนะครับ มุมของเส้นลวดนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆตรงมุมนะครับ ผมจะมัดจีบรวมกันนะครับให้มันแน่นนะครับไม่ให้มัน ไอตัวเส้นลวดมันไหล หย่อนนะครับ นี่นะครับก็จะมัดรวมกันแบบนี้นะครับ นี่ก็จะให้ดูแปลงหญ้าที่วัวยังไม่กินนะครับ ก็เขียวเลยนะครับ นี่ฝั่งนี้กินแล้วนะครับดูเทียบกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ